เขาทาแบบหัวอยู่เฉยๆ ถ้าไม่เดินลงกันอย่างนี้นะ
เจงมาล้อเลียนพี่ อย่าลนนะ
ต้องช่วยกันนะ
ครับช่วยกันครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จิ๋วก็อยู่ที่บาหลีนะคะ อยู่กับจอร์จเพราะว่าจอร์จนะคะเขาก็มีภารกิจของเขาเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันของเราเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากจะออกไปเที่ยว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือจิ๋วอะแต่งตัวเต็มที่พร้อมแล้วเรียบร้อยแต่ ที่รัก แต่งตัวแล้วเหรอ
แต่งตัวแล้ว
พร้อมหรือยัง
พร้อมกว่าที่รักเยอะ
ยังทากันแดดหรือยังเพราะฉะนั้นนะคะ
อ๋อยังโอ้โหแดดที่นี่สุดตีนแดดที่นี่สุดตีนก็ถึงต้องใส่หมวกกันน็อกไง
ใช่ โพใส่หมวกกันน็อกอย่างเดียวไม่ได้ต้องทากันแดดด้วยพี่จะให้ที่รักลองกันแดดที่พี่คัดเลือกมาแล้วว่ามันดีมาก
อันไหนคือตัวที่เรียกได้ว่าสุดยอดณเวลานี้
เพลานี้คือจริงๆอ่ะมันมีทั้งหมด3ตัวแต่ว่าตัวที่พี่ลองไปแล้วเนี่ยจะตัดออกแต่ว่าจะให้ที่รักลอง2ตัวด้านละครึ่งหน้าเพื่อเปรียบเทียบว่าวันนี้ที่รักอยากทาตัวไหนก็จะให้เลือกทาตัวนั้น
อ๋อก็คือจะได้รู้เลยว่าพอหมดวันความรู้สึกเราชอบอันไหนมากกว่า
ใช่
ซ้ายขวาเดี๋ยวพี่ลืมพี่เป็นบนล่างได้ไหม
<laughs> โอ้
คือเขาเป็นคนสับสนด้านซ้ายด้านขวาไง
เดี๋ยวเขาจำให้ โอ้ทาบนทาล่างปวดหัวเลยมันก็เหมือนซ้ายขวาแหละ
เนี่ย เราก็ตั้งสองอันใช่ไหมอันนี้สูงกว่าอันนี้ก็ข้างบนอันนี้เตี้ยกว่าอันนี้ก็ข้างล่างมันจำง่ายกว่า
โอ้ยตะกะไหนวะซ้ายขวาไม่รู้เรื่องขับรถได้ยังไงเนี่ย
โอเคอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้
พี่รักเดี๋ยวเขาขอเล่าก่อนเพราะว่ากันแดดที่เขาเลือกมาในวันนี้คือมันเป็นกันแดดที่เป็นตัวแม่ของวงการกันแดดสำหรับผิวแพ้ง่ายเลยคืออย่างเขาอ่ะเขาเป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วที่รักน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเลือกกันแดดหรือว่าสกินแคร์อะไรอ่ะเขาจะค่อนข้างพิถีพิถันให้มันเหมาะกับผิวตัวเองจริงๆ
อือฮึ อือฮึ
คราวนี้เนี่ยข้อดีของกันแดดที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายอ่ะเราสองคนอ่ะเป็นคนที่เวลาเหงื่อออกอ่ะเราจะมีการแบบคันยิบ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 หรือเป็นผื่นคือบางทีแพ้เหงื่อตัวเองก็มีก็ทั้งสองตัวนี้สามารถที่จะกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อได้แล้วก็เป็นกันแดดที่แบบเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายทาง่ายเกลี่ยง่ายทั้งสองตัวเลย
สำหรับคุณผู้ชายที่ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยฉันจะทากันแดดอย่างไรวิธีการทาคืออะไร
อ่ะ วิธีการทาก็คืออย่างแรกเลยต้องจำไว้ก่อนนะคะว่าทาก่อนออกแดด 15-30 นาที
มันมี prep time
เวลาการทานะคะก็คือสมมุติเราบีบออกมาแล้วใช่ไหมเราต้องแบ่งซ้ายขวาเท่าๆกันเพื่อการเกลี่ยง่ายแล้วก็เกลี่ยไปตามแนวรูขุมขนอย่างนี้เกลี่ยลงเกลี่ยลงห้ามสวนขึ้นถ้าสวนขึ้นมันจะไปอุดตันรูขุมขน
อือฮึ อ่าฮะ
แต่ว่าสองตัวนี้มันไม่อุดตันอยู่แล้วแต่ว่าการทาลงมันจะทำให้เกลี่ยได้ง่ายกว่า
มันจะง่ายกว่า อ๋อโอเค
ใช่ตัวนี้ก็คือ Super Sun Shield Bright Fit SPF 50 บวก PA 4บวกก็คือบวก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 เลยเป็นค่ากันแดดที่กันได้สูงสุดในตอนนี้แล้วนะคะก็เป็นกันแดดเนื้อน้ำนมที่บางเบามาก
อันนี้คือให้พี่ทาครึ่งไหน
ครึ่งซ้าย
โอเค
ไม่เอาครึ่งบนครึ่งล่าง นี่เวลาบีบแนะนำให้บีบใส่หลังมือดีกว่าเอานิ้วเข้าไปสิ
อ๋อ
งี้
อ้าวแล้วที่เขาบอก2ข้อนิ้วอ่ะ
ก็เราชินแล้วไงนี่หนึ่งข้อนิ้วเพราะว่าเราทาครึ่งเดียว
โอเคที่รักช่วยแปลเป็นภาษาผู้ชาย SPF 50บวกเนี่ยกับ PA บวกบวกบวกเนี่ยแปลว่าอีหยัง
ก็คือ SPF 50 บวกเนี่ยเป็นค่ากันแดดของ UVB ได้มากกว่า 98% แล้วก็ PA 4บวกเนี่ยก็คือกันพวก UVA ปื้นไปเลยปื้นใหญ่ๆ
เหมือนงานชนเผ่าอ่ะแล้วอย่างจมูกเราจะแบ่งยังไงอ่ะ
<laughs> ก็แบ่งครึ่งหนึ่งทางนี้
โอเค เฮ้ยมันเหมือนนมจริงว่ะฮะ เฮ้ยไปโดนข้างขวาแล้วอ่ะ
<laughs> อ่ะเช็ดออกให้
เมียบอกว่าเวลาทาหน้าผากให้มองต่ำ
<laughs> เขาทาแบบหัวอยู่เฉยๆ
คือถ้าเกิดที่รักขยับแต่มือแล้วหัวอยู่เฉยๆอ่ะมันเสร็จช้าถ้าที่รักขยับทั้งมือทั้งหัวไปพร้อมกันมันเสร็จเร็ว
อ๋อเหรอ
เออว่ะมันไม่รู้สึกหนึบอะไรเลยว่ะต้องแบ่งให้ตรงกรีดไว้ก่อน
<laughs> กินทำไมเป็นการทากันแดดที่หลายนิ้วมากไหน
เฮ้ยเนียนเลยเฮ้ยฝนอย่าเพิ่งตกกูทากันแดดมาทำฝนตกบาหลี
<laughs>
เป่าให้เมฆมันไป
ความรู้สึกที่รักเป็นยังไง
โอ้ยพี่ทากันแดดนี่ความทรงจำแบบโบราณมากมันง่ายกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วมากคือมันเห็นเลยอ่ะไอคนนี้ทากันแดด แต่ตอนนี้คือดูไม่ออกอ่ะเนี่ยดูไม่ออกเลย
ใช่มันไม่หนาใช่ไหม
มันเบาจนมันไม่รู้สึกเลยเลยอันนี้อีกตัวหนึ่ง Super Sun Shield Bright Well ACS Traily SPF 50บวก PA บวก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 เหมือนกันนี้
เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดสีพีชซึ่งมันจะทำให้ผิวเนี่ยดูดีขึ้น bright ขึ้นจะแต่งหน้าต่อก็ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เป็นทั้งกันแดดด้วยแล้วก็เป็น makeup base ด้วยเขาก็จะทำให้ผิวที่รักมันมีความแบบสุขภาพดี bright ขึ้นสม่ำเสมอมากขึ้นช่วยปกปิดจุดรอยดำต่างๆอะไรอย่างเงี้ยได้แบบธรรมชาติด้วยแล้วก็ตัวนี้มันสามารถที่จะกัน
อือฮึ อืม
PM 2.5 ลงไปสู่ผิวที่รักได้ด้วยนะ
เนี่ยเป็นสีพีชใช่ไหมแล้วก็ทาเหมือนเดิมเลยปึ๊บปึ๊บอ๋อชอบทำหน้าผากย่นอ่ะ
ใช่ เวลาทา เหมือนต้องจับ <laughs> คุณปู่ทาโอ้ยมาที่คอได้แล้วทานี่
โอ้ ยอ้วนเข้ามาควบคุมอะไรอ่ะ
เยอะเกินไป
ไม่ปล่อยให้พี่ทาเองเลยอ่ะ
ทาดีๆ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวน้องที่เขาดูตามที่รักเดี๋ยวเขาทาไม่เป็นเนี่ย
นี่พี่ก็สอนทาอยู่เนี่ยทำ
นี่สอนเหรอสอนคนอื่นด้วยเหรอเนี่ย
ทำตามได้เลยทำตามได้เลย
เฮ้ยแล้วจุดเด่นตัวนี้นะคะอีกอย่างก็คือสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำมันบนผิวเราอ่ะให้เป็นเกราะป้องกันผิวไม่ให้เสียความชุ่มชื้นได้ด้วยสำหรับใครที่แบบใส่หน้ากากอนามัยแทบจะตลอดเลยเนี่ยก็สามารถให้กันแดดตัวนี้เป็นตัวช่วยลดการเสียดสีของหน้ากากอนามัยได้แล้วจะทำให้ผิวไม่ระคายเคืองไม่เกิดสิวเกิดผดอีกนะคะซ้ำยังช่วยตัดรังสีอินฟราเรดด้วยหรือใครจะแต่งหน้าต่อก็ได้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่มีการแบบกวนเมคอัพไม่ทำให้หน้าหมองเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่แมสได้แบบสบายใจเลยเพราะว่ากันแดดตัวนี้ไม่ติดแมสจ้าตัวนี้มันจะ bright กว่าตัวแรกที่ที่รักทาค่ะ
อ้าวงี้พี่ก็เป็น
ก็ให้ดูก่อนไงว่า
Half Bright อะเด็กตอนนี้
ที่รักชอบตัวไหน จริงๆผู้ชายที่ทาตัว Bright Veil อ่ะมันจะมีความสีพีชใช่ไหมสำหรับคนที่แบบอุ๊ยอยากแต่งหน้าแบบธรรมชาติแต่ไม่อยากทารองพื้นอ่ะทากันแดดตัวนี้ได้เลยเอาตามความรู้สึกเลยว่าที่รักชอบตัวไหนวันนี้อยากทาตัวไหนอันนี้เป็น Bright Veil ส่วนอันนี้เป็น Bright Fit
พี่ชอบฟิต
ตัวนี้ใช่ไหมความรู้สึกมันเป็นยังไง
ใช่ มันน้อยแต่มากดีเพราะว่าผู้ชายกับของสำอางอ่ะจะคิดคล้ายๆกันคือขอแค่ประมาณนิดนึง
ประมาณนิดนึง
ใช่แต่น่าจะช่วยได้เยอะแล้วความรู้สึกอะมันจะประมาณนั้นอ่ะ
แบบว่าตัวเดียวจบบำรุงด้วยกันแดดด้วยแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยาก
ใช่นั่นอ่ะคือสิ่งที่ผู้ชายต้องการ
ซึ่งอันนี้คือตอบโจทย์ไหมว่าใช้ง่าย
ใช้ง่ายใช่ใช้ง่าย
ให้ดูเนื้อคือเกลี่ยที่มือมันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่ามันแบบง่ายมันมีความแบบ
อืม
แตกตัวเป็นน้ำแล้วมันก็สนิทกับผิวอ่ะข้อดีของตัวเนี้ยคือที่เขาชอบเลยคือมันสนิทกับผิวมากมันแนบผิวมากเนี่ยเวลาเกลี่ยแบบเป็นปื้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เป็น มันจะเป็นเหมือนที่แรกเห็นเป็นครีมแต่พอถูไปสักพักก็จะเห็นเลยว่ามันแตกตัวออกมันมีความเป็นน้ำ
ใช่ก็เหมาะมากๆเลยสำหรับสายที่น้อยแต่มาก
อืม
กันแดดได้แบบมีประสิทธิภาพเลยแล้วที่รักรู้ไหมว่าเขาดีใจมากๆที่ ACSEINE เลือกเราเพราะว่า ACSEINE อ่ะเป็นแบรนด์เวชสำอางญี่ปุ่นแบบระดับพรีเมียมเลยเว้ยแล้วเขาก็มีมานานแล้วแล้วเทคโนโลยีของเขาก็คือมีความน่าเชื่อถือแล้วก็เท่าที่ใช้มาที่เดินออกแดดอ่ะแล้วเดินตามถนนที่เราเดินไปอ่ะเขาไม่ร้อนหน้าเลยไม่แสบหน้าเลยไม่มีผดขึ้นเลยทั้งที่เราใส่หน้ากากตลอดเวลามันดีมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สงสัยว่าอ่ะตัวที่3ที่จิ๋วพูดถึงเนี่ยหมายถึงตัวไหนนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยไปดูกันเลยค่ะว่าตอนจิ๋วทาเนี่ยเป็นยังไง
อือหือ อืม อืม
หลังจากที่จิ๋วทาสกินแคร์เสร็จแล้วนะคะทุกวันเนี่ยจิ๋วก็จะต้องทากันแดดเพิ่มนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจิ๋วจะใช้เป็นตัวนี้นะคะก็คือกันแดดของ ACSEINE นั่นเองค่ะเป็น Super Sun Shield EX มี SPF 50 บวก PA บวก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 นะคะก็คือ 4 บวกเต็ม max ไปเลยค่ะแล้วก็วันนี้จะแต่งหน้าต่ออยู่แล้วนะคะก็ใช้ตัวนี้เป็น Makeup Base ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นทั้งกันแดดแล้วก็เป็น Makeup Base ได้ด้วยค่ะจะเล่าให้ฟังคือตั้งแต่ที่ได้กันแดดมานะคะทางแบรนด์ส่งมาให้ทั้ง3ตัวเลยจิ๋วก็สลับสลับกันใช้นะคะแล้วก็บอกเลยว่าจิ๋วรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในทุกเรื่องของจิ๋วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทาง่ายเกลี่ยง่ายนะคะแนบสนิทผิวดีแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังช่วยควบคุมความมันให้เราได้นะคะแต่ว่ายังคงความชุ่มชื้นให้กับผิวเราได้อยู่ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีสารสกัดจากเมล็ดสตรอเบอรี่ที่เป็น anti aging ให้กับผิวเราได้ด้วยส่วนใครที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายนะคะตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีสารที่ช่วยบรรเทาการระคายเคืองแล้วก็อักเสบจากแสงแดดให้ด้วยค่ะเรามาทากันเลยนี่นะคะขวดของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบหัวปั๊มอย่างนี้นะคะทุกคนซึ่งจิ๋วรู้สึกว่าเขาอะพกพาง่ายนะแล้วก็สะดวกไม่หนักด้วยนะคะวิธีการทาของจิ๋วก็คือ ออกมา2ปั๊มนะคะ ประมาณนี้ก็2ข้อนิ้วนั่นแหละ แล้วก็เรานะคะจะแบ่งเป็น5จุด 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยตามแนวขนนะคะ กันแดดทั้ง 3 ตัวของ ACSEINE นอกจากจะกันแดดได้ดีมีประสิทธิภาพจริงๆแล้วนะคะ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยี PV หรือว่า Perfect Veil นะคะ ที่จะทำให้กันแดดเนี่ยไม่สัมผัสกับผิวของเราโดยตรงทำให้เราไม่แพ้แล้วก็อุดตันที่ผิวด้วย กันน้ำแล้วก็กันเหงื่อตอบโจทย์ในทุกกิจกรรมที่เราทำเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีน้ำหอมไม่มีน้ำมันไม่มีพาราเบนแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย มี ACS นะคะ หรือว่า Allergen Control System ที่มีเฉพาะใน ACSEINE เท่านั้นนะ ช่วยขจัดสารและการกระตุ้นที่อาจจะก่อให้เกิดอาการแพ้หรือระคายเคืองออกไปจากกันแดดด้วยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะเลือกใช้กันแดดตัวไหนนะคะ ไม่รู้ว่าวิอะไรดีไม่มีอะไรที่แบบรู้จักหรือว่ามีตัวไหนที่แบบเข้าตาเราเลยนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ลองซื้อกันแดดแอคซีนมาใช้มากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่านอกจากว่าเขาจะทำได้ตามที่เขาเคลมแล้วนะคะ มีประสิทธิภาพดีจริงๆ ยังเหมาะสำหรับทุกคนอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีผิวแบบไหนนะคะ ผิวมันผิวแห้งผิวแพ้ระคายเคืองง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูไปแล้วนะคะ ว่ากันแดดทั้ง 3 ตัวเนี่ยทาออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะจิ๋วจะสรุปให้ฟังง่ายๆคร่าวๆเลยนะคะ ว่าความ bright หลังทาเนี่ยตัว Super Sun Shield Bright Veil นะคะ ก็จะมีความ bright มากที่สุดนะคะ ทุกคนเป็นกันแดดสีพีชนะ หรือว่าใครที่แบบอยากได้ผิวแบบจิ๋วนะคะ ที่ทาอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะ bright รองลงมาจากตัว Bright Veil นะคะ จะเป็น Super Sun Shield EX ตัวนี้นะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ปรับแค่นิดเดียวนะคะ แต่มีความสบายผิวมากที่สุดก็จะเป็น Super Sun Shield Bright Fit ตัวนี้นะคะ ก็จะเรียงลำดับให้ตามนี้เลยค่ะทุกคนสามารถไปเลือกกันได้เลยนะคะ แต่ถ้ายังเลือกไม่ได้นะคะจิ๋วจะเลือกให้เลยเพราะว่าใจจิ๋วก็จะเชียร์เป็นตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Super Sun Shield Bright Fit นะคะ มันเหมาะกับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายสภาพผิวแบบไหนนะคะ จะผิวมันผิวผสมผิวแห้งผิวระคายเคืองง่ายอะไรใช้ได้หมดเลยนะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเข้ากับทุกๆสีผิวอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะจะบอกเลยว่ามันเหมาะกับมลภาวะ PM 2.5 ตอนนี้ที่อยู่ในไทยมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ยผิวของเรานะคะ ก็จะไม่โดนละออง PM 2.5 ก็จะไม่ทำให้ผิวของเรานะคะ แพ้ง่าย หรือว่าเวลาใส่หน้ากากแล้วเนี่ยเราก็จะไม่เป็นผดไม่เป็นสิวด้วยค่ะ และสำหรับช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ทาง ACSEINE เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นสำหรับกันแดดตัว Bright Fit ด้วยค่ะ เขานะคะลด 10% ไปเลย และก็ยังมีโปรโมชั่นของแถมพรีเมียมสูงสุดนะคะ ถึงมูลค่า 5,150 บาทด้วย สามารถดูข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆได้นะคะ ตามช่องทางที่จิ๋วขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ทางแบรนด์นะคะก็ได้ส่ง Body Wash Limited มาให้ด้วยค่ะ จิ๋วลองใช้แล้วนะคะ มันดีมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเขาไม่มีขาย เขาเอามาแจกในโปรอย่างเดียวค่ะ ขวดใหญ่เบิ้ม 200 มิลนะคะ ใครอยากได้เนี่ยก็กดไปดูโปรของเขาได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะที่เรากำลังจะออกไปเนี่ยก็คือฝนตกจ้า ฝนไม่ใจดีกับเราเลยเมื่อวานคือเปรี้ยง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 
แต่มันเหวี่ยงอยู่นะคือ
ใช่อากาศที่นี่มันเหวี่ยงอ่ะ
ไอ เวลาเราเช็คอากาศที่บาหลีอะ เพราะวันแรกมาเช็คฝนตกทุกวันแต่เมื่อวานไม่มีฝนเลย
ไม่มีฝนเลยแห้งสนิท
วันก่อนก็ไม่มีฝนดีแล้วแหละพรุ่งนี้ไม่น่าจะฝนนะไม่รู้ว่าเขาเดามันน่าจะเปลี่ยนนะ
แต่ว่ายังไงเราก็ทากันแดดทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพกันแดดหลังใช้แล้วมันแบบหน้ายังผ่องไหมหรือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูในวันที่มีแดดแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันฝนตกอยู่ถ้าตอนเย็นมีแดดออกเดี๋ยวเราออกไปแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราถ่ายวันหลังให้ได้ดูกันนะคะ
ใช่หรือถ้าตอนกลางคืนแดดออกเดี๋ยวออกไปเลย
โอ้ย <laughs> มันจะออกได้ยังไงมันกลางคืนกลางคืนพระจันทร์ออกเด้อ
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ต้องถ่ายแล้วล่ะ ต้องถ่ายอะอะไรสักอย่างอะไม่กลางคืนแท้ๆโอ้แดดออก
เออใช่เพราะอยากให้เห็นจริงๆว่าเราไม่แสบหน้าตอนนี้ปวดหัวก็ที่รักมากเลยอ่ะ แต่ก็ชิลดีนะที่เนี่ย
อืม อย่างเซ็งเลย
วันนี้เราได้ออกมาเที่ยวแล้ว
ใช่ครับพี่ห้องพามาพิพิธภัณฑ์หน้ากาก Amazing มากเลยชอบมาก
ใช่แล้วที่นี่แบบดูดีดูแดดออกดูแดดออก
ใช่ที่พิพิธภัณฑ์เนี้ยต้นไม้ใหญ่เยอะมากแล้วเวลาเราเดินเข้ามาโอ้โห แสงมันจะแบบรำไรรำไร
ใช
อ่ะอ๋อสวย
่ ถ้าไม่เดินลงกันอย่างนี้นะ
ก็เจ็บขากันคนละข้างอ่ะ
เจงมาล้อเลียนพี่
จ้าเอ๋ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บาหลีสวิงนะคะแดดมาและเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนิดหน่อยก็คือ
บาหลีสวิงเนี่ยก็ต้องมาเล่นสวิงเดี๋ยวจะบอกเขาว่าขอแบบ max power
โอ้ เดี๋ยวเขาให้สวิงเพื่อถ่ายรูปเขาไม่ได้สวิงให้แบบว่าโอ้นั่งยาวๆไม่ใช่ <laughs> แต่ก็ลองดูสักครั้งหนึ่งไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าเราไม่ได้หันออก
อืม จริงๆมันมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะ พี่อยากปั่นจักรยานคู่แต่ว่าพี่ขยับขาไม่ได้เดี๋ยวส่งตัวแทนไป
ใช่ อ่ะส่งตัวแทนมาแล้วกันเพราะว่าพี่ก็อยากปั่นจักรยานคู่มันดูเหมือนลิงเดีย
อืมใช่ใช่ไป
นะเฮ้ยวันนี้แดดมันจะแบบพุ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 บโผล่โผล่นิดนึงนะทุกคน
ใช
เดี๋ยว่เราจะมาดูนะคะว่าจบวันแล้วเนี่ยผิวเนี่ยจะเป็นยังไงจะมีการลอกมีอะไรไหมเพราะว่าเนี่ยให้จอร์จทากันแดดแล้วแล้วเจ๊ก็ทาแล้วนะจ๊ะ
Photographer
ว้าว
The perfect timing to shoot.
ว้า วแต่งตัวก่อนนะคะ
Safety
safety
นี่
ตรงไหนวะหมายถึงเอาไปเกี่ยวกับตรงไหน
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเกี่ยวให้แหละเออ
ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเขาไปเกี่ยวให้โอเค
ใช่
Your hand behind.
ว้า
อ๋อ
ว
โอ้โห
สวิตช์
ว้
เฮ้ยไปว่ะ
ว้าว
าว
ไปว่ะไปว่ะ
ว้าวว้าวว้าว
เขาใช้เครื่องดึงกว่าที่รักมันน่ากลัวกว่าที่คิดเพราะว่าเขาให้หันหน้าออก
ว้าวว้าวเริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้ว
ไอเราก็นึกว่าจะเอาแบบถีบเอาโอ้โหนี่เครื่องดึงเลย
ว้าว
โอ้โห ใช้ได้เลย
One more time from the other side.
จบ รอบ
Turn around. Turn around.
โอ้โห มีกลับหน้าบีด้วย
ว้าว
เป็นไง
มีหน้า A หน้า B
โคตรคุ้มโคตรคุ้ม
เฮ้ย สวยงามนะ
หน้าม้าจะเปิด
กระพือเลยแหละ
สุดยอด ใช้เวลา
On the top kiss. Oh yeah โอเค คุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มมาก
เก่งมากครับเด็กๆครับ ลงมาได้ฮะ
ว้าว
โอ้สุดยอดครับ
เฮ้ย สนุกมากแล้วก็ เฮ้ย ตื่นเต้นกว่าที่คิด โอเค เดี๋ยวไปเล่นอันต่อไป เดี๋ยวต่อไปเราจะไปปั่นจักรยานกัน โอเค
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ มันปั่นสองคนแล้วมันตลกดีอ่ะ
ต้องช่วยกันนะ อย่าลนนะ
ต้องช่วยกันนะ
ช่วยกันครับผม
ต้องช่วยกันนะ
สุขภาพกูก็ดีซะด้วย
อุ๊ย พี่เป็นตัวแทนจอร์ดเอ๊ไป
แน่นไปไหมเนี่ย
แน่น
แน่นมาก
เป็นป่องๆเลย
เที่ยวแม่งน่ารักว่ะ
โอ้โห มันเร็วมาก
รวดเร็วเลย
เร็วมาก
ไอ้นี่เขามีโบกไม้โบกมือกันด้วย นั่นแน่
แน่ สวัสดีวันจันทร์ด้วย
คืออะไรวะสวัสดีวันจันทร์
ก็เข้าได้นี่
เดี๋ยวก็ขอปิดคลิปนะคะ แล้วก็สรุปให้ดูนะคะว่าหน้าที่ทากันแดดมาแล้วก็เมคอัพต่อเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้ามันก็จะยังมีความแบบดูผ่องๆเนาะที่รักทั้งมีอากาศชื้น แล้วก็มีฝนบ้าง แล้วก็มีแดดนะคะ ก็ยังคงไหวอยู่จ้า
คือมันเป็นความรู้สึกที่แดดตรงไหนก็ไม่หวั่นความรู้สึกนี้จริงๆนะคือเรายืนกลางแดดได้เลย แบบไม่ตะขิดตะขวงใจ แล้วก็ถ้าถามว่ารู้สึกยังไง ที่แรกจะบอกว่าเฮ้ยแม่งไม่รู้สึกอะไรเลย ซึ่งในทางที่ดี แต่ว่าจริงๆ ถ้ามานั่งความจับความรู้สึกจริงๆอ่ะอ๋อมันรู้สึกว่าไม่ร้อน
ใช่คือมันไม่ร้อนผิวเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เขาไปปั่นจักรยานใช่ไหมแล้วเราก็สวิง
ใช่
นั่งชิงช้ากันจะบอกว่ามันแดดนะ แต่เราไม่แสบผิวเลย
ใช่
ตัวที่จอร์จใช้นะคะ ก็มีความแบบล้างออกง่ายด้วยนะ ตัว Bright Fit นั่นแหละ ก็เหมาะกับทุกๆวันจริงๆนะทุกคน แนะนำเลยนะคะว่าเป็นกันแดดที่สามารถพาเราออกไปทำกิจกรรมด้านนอกได้แบบสบายใจ ไม่แสบหน้าไม่แสบผิวแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญที่เมืองไทยมันสามารถที่จะกัน PM 2.5 ได้ด้วยฝุ่นก็จะไม่โดนผิวเราโดยตรง ไม่ก่อให้เกิดผดแล้วก็เวลาใส่แมสมันไม่เสียดสีมันก็จะไม่แบบไม่แพ้แมสอะ ข้อดีเลยนะ
แจ่มตรงนี้
ใช่ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย